ทางเลยนะฮะทางสำหรับนักแสดงโดยเฉพาะโอ้โหนี่นะฮะ
โอ้โหมาถึงแล้วมาถึงแล้วนะคะเปิดออกมาแล้ว
มีคนเปิดปึ๊บ โอ้โหมาส่ง
อ้าวขอเสียงปรบมือต้อนรับ
สะบัดบ๊อบนี่
ทีมสะบัดบ๊อบของเราค่ะ
โอ้โหนี่มาจากลงจากเครื่องมาเลยนะฮะ
อ้าวเดี๋ยวดูนะ ลงจากเครื่องมาเลย
นะฮะ
นะ
เป็นเครื่องฮอนด้านะฮะ4 แรงครึ่ง
แต่ละคน
มาแล้ว
โดนบอกเครื่องคูโบต้า
คูโบต้านะฮะมาแล้วครับ
อ้าวมาแล้วมาแล้วนะ
นี่ทำไมรักลูกพี่จริงๆไม่ทันอย่างนี้เนี่ย
อ้าว หัวหน้าทีมนี่เป็นใครนะเห็นบอกตะกี้หัวหน้าทีมที่นำ
เป็นผู้ชาย
อ๋อเหรอ เชิญค่ะทางนี้ทางนี้
โอ้โหเชิญครับบันไดมีแค่เดียวโอ้โห
เชิญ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 
ไม่จะโว้
โอ้ย
โอ้ว่าแล้วหายไปเลย2 วัน โอ้โห
โอ้โห
แหม ขอญาต
โอ้ยชุดนี้แน่
โอ้โห ปึ๊บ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  โอ้โห
โอ้โห
แม่มึงเอ้ย
นี่แม่มึงนะ
โอ้
นี่ชุดสะบัดบ๊อบหัวหน้าที่เตรียมไว้ตะกี้ต้องเพิ่มแล้วต้องเพิ่มแล้ว
โอ้โห
โอ้
สุดๆจริงๆอ่ะ
นี่ คุณช้างแดง
ครับ
พอนักร้องมาเราหมองเลยหมองเลย
หมอหมดแล้วอ่ะ เราสงสัยเราต้องถอยมาแล้วครับคุณ
โอ้โหนี่ สองตัวนี้ไม่ใช่สองคนนี้ยิ้มแล้วเลยเอา โอ้โห
โตโอ้โหระวังตัวหน่อยโอ้โห
อาย อาย
สุดๆครับสุดๆ
ค่ะสะบัดบ๊อบค่ะสะบัดบ๊อบ ตากล้องจับให้ดีนะก็จะไปจับตูดมัน
ชา ชา โอ้โห เป็นไงวัดท้ายเป็นไง สุดๆโอ้โห
ผู้ชายอะไรเราไม่ได้สักเริ่มเพลียมันเสียอารมณ์ถูกอมในหัวใจ แต่หากว่าหน้าเห็นถึงก็ตาที่ว่ากันใหม่เอาเบอร์ฉันไปจะเก็บไว้ ขอโทษสวยเลือกได้ สะบัดบ๊อบ
ยกไปยกไป
โอ้โหสะบัดบ๊อบนี่มันมันจริงๆ
สะบัดบ๊อบสะบัดบ๊อบ สะบัดบ๊อบ สะบัดบ๊อบ อยากให้เธอขอเบอร์โทรให้เราตอบโต้คารมกันบ้าง ของฉันเป็นไงบ้าง เธอนั้นเธอนั้นเธอนั้นรู้ไหม ผู้ชายอะไรเราไม่ได้สักเริ่มเพลียมันเสียอารมณ์ถูกอมในหัว
โอ้โห ตัวนั้นสะบัดบ๊อบจะสะบัดอะไรวะ
ยกไปยกไป
โอ้โหนี่เสียจานะครับเสียตบรางวัล โอ้โหเอาถ่ายรูปหน่อยนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้
สุดยอด เฮ้ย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 ปิดหน่อยเฮ้ยปิดหน่อย
เฮ้ยข้างๆอ่ะดีๆไว้ดีๆโอ้โห โอ้โหสวยมากสวยมากสวยมาก
โอ้โห คุ้มจริงๆวันนี้นะฮะคุ้มจริงๆ
คุ้มจริงๆเลย สวยสวย
นะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหไปช่างกล้อง
ไข่
<laughs>
โอ้โห พี่ภาค
อ่ะ